ถวายให้วัดใส่กฐินเฮาเบิดเลยบ่ให้เหลือจักบาท เฮ็ดบุญอย่าไปให้ได้กำไรเฮ็ดบุญได้กำไรนั่นก็คือจัดปาร์ตี้อาจจะเป็นงานแต่งหรืองานหยังที่เฮาได้กำไรแม่นบ่แต่เฮ็ดบุญกฐินเนี่ยเงินต้องออกมาดามไปย่าหลายแสนมาดามไปย่าเขาสิ happy นะคะนอกจากที่เฮามาตืมแล้วอะ เอาโปะใส่อีก เอาโพะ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 ใส่คือเอาไปวัดก็คือมีความสุขแล้วอะ งึดคือกันล่ะผู้ใดเอาเงินบริจาคใส่กระเป๋ากูก็งึดคำคิดสูคือกันล่ะ แห่งไลฟ์โค้ชที่รวยๆอะกล้าเอาเงินบริจาคกูก็เบิดคำสิเว้านำมึงคือกัน มึงคือบ่ไปหากินแนวอื่นแนวใดเจ้าของเก่งอะไปหาทำงานเก่งๆอะหาเขาวัดเขาว่านี่ แต่เอาใส่ถุงนี่กูก็เบิดคำสิเว้าคือกันมีเท่าใดแห่งอยากเอาไปให้วัดคือสิตาย เทวดาฮู้เทวดาเห็นก็เลยโชคดีมากเพราะว่าทำแท้เฮ็ดอีหลี ที่ฉันทำบุญฉันก็จะมีพลังบุญออกมาเรื่อยๆพวกเธอก็จะสังเกตออกว่าฉันมีความสุขเธอดูได้เธอเห็นเธอสัมผัสได้ว่าฉันมีความสุขฉันได้ทำบุญ เป็นเจ้าภาพกฐิน2วัดเป็นปีแรกในชีวิตของฉันที่ฉันเป็นเจ้าภาพเอง เมื่อก่อนขาดโรงเรียนไปทอดกฐินกับข้าเจ้า ในกองกฐินบ่มีนักเรียนเลยเพราะเขาไปโรงเรียนแต่ฉันขาดไปเฮ็ดกฐินตั้งแต่ฉันน้อยๆมันเป็นของฉันเองฉันเป็นแบบนี้เองฉันก็บ่รู้คือกันบ่ได้มีใครบอกแต่ฉันขาดโรงเรียน อยู่มหาลัยอยู่เมืองนอกคือกันฉันขาดโรงเรียนเพื่อไปทอดกฐิน ฉันไม่เข้าใจบุญบารมีเลยส่งผลให้ฉันมีความสุข ฉันเทคแค่พ่อแม่ได้ หนี้สินเท่าใดฉันปลดออกมาได้ที่ดิน100 ไร่ฉันซื้อได้ มีสมบัติพัสถานในฉบับที่ฉันเกิดมาแบบมาแต่กำปั้น กำปั้นเลยบ่ได้มรดกจากพ่อแม่เลย มีแต่ไฮ่นาเพิ่นให้ได้แต่ไฮ่นา ชีวิตเกิดมากับกำปั้น ฉันสร้างฉันห้างฉันมีฉันมั่งมีแต่ฉันก็สิบ่หยังหวือหวา ก็สิซื้อแค่นี้พอเพียงแล้วนอกนั้นฉันขอให้วัดเฮ็ดหยังให้วัดได้ฉันสิทุ่มรถปีนี้ฉันได้ถวายรถคันหนึ่ง ฉันถวายรถพาแม่ฉันพ่อฉันถวายรถให้หลวงปู่ คันหนึ่งฉันก็ happy แบบ ตายก็ไม่เสียดายตายก็มีอะไรคุยกับ ยมบาลได้ฉันสามารถคุยกับยมบาลได้ถ้าฉันตายไปว่าฉันเคยทำความดีอะไรไว้บ้างฉันจำไว้หมด ก่อนนอนฉันก็สวดมนต์แล้วก็กล่าวถึงความดีที่ตัวเองเคยทำฉันกล่าวทุกวันเพื่อที่ฉันจะได้จำได้ก่อนตายมันจะได้แวบเข้ามาในหัวฉันว่า เราเคยทำดีที่มันยิ่งใหญ่ที่มันเลิศเราก็จะแบบ สบาย ฉันไม่กลัวชาติหน้าไม่กลัว เพราะว่าทำบุญเยอะ มั่นใจ แล้วก็โอนกฐินฉันก็โอนไปปีนี้อาจจะไม่ได้หลายร้อยวัดเท่าไหร่หรอกเพราะว่า กฐินมันตรงกันมาก กฐินแทบจะตรงกันแทบทุกวันเลยนั่นก็คือทุกเสาร์อาทิตย์น่ะมันตรงกันกับที่เขาเป็นเจ้าภาพเขาก็เลยบ่ได้ล่าหลายนะคะแต่ก็ถวายผ้าไปแล้ว1วัด กับคุณแม่เองแล้วก็ไปร่วมบุญกับข้าเจ้า แล้วก็จะโอนอีกก็ยังไงก็ไม่ให้หลุด100วัด โอนร่วม บุญนะคะ100วัดเพราะว่าไม่ได้ไปเองก็ต้องโอนอย่างเดียวนะคะไม่หลุด100วัดปีที่แล้ว500 600วัด600วัดปีที่แล้ว600วัด อนุโมทนาสาธุให้ทุกคนที่เป็น FC ฉันมีความสุขและก็ได้รับบุญกับฉัน ให้มีโอกาสได้ทำบุญคือฉันให้หมู่เจ้าได้มีเงินมีทองให้ผู้ชายฮักผู้ชายหอม ให้เมียฮักเมียหอม ให้ได้ดับได้ดีทุกผู้ทุกคน ฉันขอเอาใจซอยทุกคน ให้ได้มีโอกาสดีๆทำบุญสั่งสมบุญให้ได้มากๆที่สุดเท่าที่สิมากได้วันสุดท้ายของชีวิตเฮาบ่รู้เลยค่ะว่ามันเป็นวันใดเฮารู้บ่รู้เลย ดังนั้นเฮาบ่ต้องไปนั่ง worry หรือว่าเป็นกังวลให้มาก เฮ็ดหยังได้เฮ็ดเลยค่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดไปโลด เฮ็ดก็เกิดมีแก่เฮาล่ะ ขโมยบ่ได้บ่มีเสียไปไสบุญค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะคะ